เพลงดีปะดีกว่าเก่าแล้ว <laughs> ติดไปแล้ว3คันโอเคผ่านนะครับก็เลยให้มาติดเพิ่มอยู่นี่จอดอยู่นี่ก็น่าจะหลายคันอยู่นะครับผม ครับผมสวัสดีครับช่างวินนะครับวันนี้ก็มาติดตั้งเพิ่มอีก2คันนะครับผมตอนแรกก็นัดไว้3อีกคันหนึ่งอยู่ชลบุรียังกำลังมาเดี๋ยวผมเสร็จตรงนี้เดี๋ยวไปหนองแคเดี๋ยวแวะกลับมาติดเพิ่มอีก1คันเป็นวิกเตอร์240นะครับผมก็ติดตั้งชุด StepWin แรงซิ่งวิ่งเซฟกับบริษัทวิลลิ่งมายด์ติดไปแล้ว3คันโอเคผ่านนะครับก็เลยให้มาติดเพิ่มอยู่นี่จอดอยู่นี่ก็น่าจะหลายคันอยู่นะครับผม เดี๋ยวก็ทยอยติดเพิ่มเรื่อยๆคันนี้ก็เป็นอีซูซุ360นะครับคันนี้ก็วิ่งวนล้านมา1.6 ล้านนะครับรถเครื่องยังฟิตยังใหม่อยู่เลยนะครับผม อันนี้เป็นวิ่ง งานวิ่งเบียร์ช้างนะครับนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูรีวิวกล่องสักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างกับตัวคันอีซูซุ36นี่ก็เดินสายเก็บงานติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ผมให้ดูเข็มไมล์คันนี้ เห็นไหม มันจะเป็น OBD B นะครับผมถ้ามันยังไม่ถึงล้านเนี่ยมันจะขึ้น OBD เฉยๆแต่เนี้ยขึ้น B แสดงว่ารอบที่2ครับเป็น1,600,000นะครับผมประมาณนี้ เครื่องยังฟิตอยู่เลยนะครับแรงดันก็นิ่งปกตินะครับก็นี้เหมือนเดิม ทุกรุ่นทุกคันใช้งานเหมือนกัน AI รถเปล่าแล้วก็ SP รถหนักอันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมไปขึ้นของมาเรียบร้อยแล้วก็ตั้งโหมดรถหนักไปเลย SP รถหนัก AI รถเปล่ากล่องด้านล่างก็มีวัดแรงดันนะครับตั้งโหมด A Auto รถหนักเปิดรถเปล่าปิดแค่นี้ใช้ตาม step นี้แล้วมาประหยัดก็ให้ทักกลับมาเลยนะครับ ครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูคัน344ต่อนะครับ โอเคนี่ก็เห็นไหมนี่ก็จอดอยู่หลายคันมีแต่บริษัทนะครับบริษัทวิวเรื่องใหม่เป็นลานอยู่แถว บางปะอินนะครับผมครั้งที่แล้วมาติดตอนกลางคืนไม่ได้รีวิวแต่ก็ถ่ายไว้นิดนึงอยู่นะครับว่ามาติดตั้ง3ขั้นนะครับก็คือ จบแล้วก็ผ่านก็เลยได้มาติดเพิ่มนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูคันนี้เป็นวิกเตอร์344นะครับผม เพลงดีปะดีกว่าเก่าแล้ว <laughs> ก็เก็บสายเก็บงานเรียบร้อยฮีโน่ก็ติดตรงนั้นนะครับก็คันนี้ก็วิ่งมาแล้ว600,000โลเดี๋ยวคันนี้ผมให้ บริษัทไปเช็ควาล์วตั้งวาล์วเพิ่มนะครับ นี่เหมือนกันนะครับ SP รถหนัก AI รถเปล่าทุกรุ่นทุกคันเลยผมจะแนะนำให้ใช้ step เดียวกันนะครับถ้า step แรกไม่ประหยัดผมก็จะมี step 2ให้นะครับว่า มันจะได้ประมาณไหนถ้ายังไม่ได้ก็ให้ทักกลับมาเดี๋ยวผมก็จะปรับเปลี่ยน step ให้แล้วก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆถ้า1 2ยังไม่ได้ผมก็จะคอยดูแลให้นะครับ ก็ได้ตามรีวิวทุกคันนะครับ ชุด StepWin แรงซิ่งวิ่งเซฟนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับ พี่ๆคนไหนสนใจก็ ติดต่อผมมาได้เลยครับผมอยากดูรีวิวผมเพิ่มเติมก็นะครับก็ช่างวินคันเร่งไฟฟ้าช่างวิน StepWin นะครับผม เดี๋ยวเสร็จตรงนี้เดี๋ยวจะไป หนองแคต่ออีกคันหนึ่งไปติดตัววิกเตอร์38แต่เป็นอีกบริษัทหนึ่งไม่ใช่บริษัทนี้นะครับก็เดี๋ยวจะน่าจะทยอยติด เรื่อยๆนะครับ มาติดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ก็ขอตัวลาไปกับตัววิกเตอร์344แล้วก็อีซูซุ360อยากได้เหมือนที่ผมรีวิวก็ติดตั้งชุดที่ผมแนะนำชุด StepWin แรงซิ่งวิ่งเซฟครับผมสวัสดีครับ